ทำไมไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลย
อะไรนะ ทำไมไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า
เสียงแจ้วแจ้วเลยเนี่ย ไปไหนเนี่ย ไปไหนบอกก่อน
ไปกับบ้านไหนอ่ะ
ไปไหนบอกก่อน
บ้านไหนก็ได้
จะไปไหนบอกก่อนค่ะ
บ้านนู่นเหรอ
จะไปไหนบอกก่อนค่ะ
จะไปซื้อลูกชิ้น
แม่ให้ตังค์กี่บาท
ครับ
โอ้ ได้กระเป๋าเยอะเลยกระเป๋าของใครนี่ ของแม่เอฟซีขอบคุณ
เสือพาไป
เอฟ ซี ก่อน ขอบคุณค่ะ
ดีมากเลยนะ
สำหรับกระเป๋านะคะที่ฝากผ่านพี่เสื้อผ้าไปมาให้น้องแอดมินค่ะ
อยู่ที่ ตลาดนัด กุดเรือ
ขอบคุณนะคะ นี่กระเป๋ากระเป๋าใส่ตังค์มีตังค์กี่บาท
แม่ให้ตังมาหมด
มีตังค์มากี่บาท
แม่ให้ตังมาเท่าไหร่
ดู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 เขา
ว้าวว้าว
นะแป๊บนึงนะ
จะมีตังค์กี่บาท
กระเป๋านี้ก็นะ
แป๊บหนึ่งนะ
เอฟ ซี ส่งมาให้นะผ่านพี่เสือนะเมื่อวาน
หนึ่งสอง
สิบ
จะซื้ออะไรบ้าง
สาม
ยี่ห้า
โอ้ได้เงินยี่สิบห้าบาทซื้อลูกชิ้นได้
อู้ ไปเก็บไว้ทีนี้ไปซื้อลูกชิ้นกัน
แต่กินน้ำเย็นไม่ได้นะยังไม่หายดีนะ
โอเคนะคะ
ถ้าใครดูแล้วเหรอ ก็คือก็
ถ้าหายค่อยกินได้
ถ้ากินน้ำเย็นแบบแบบ ที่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 มันใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่ไข่มุกด้วย
อ่านั้นต้องรอหายดีก่อน
โอเค ต้องรอหายดีก่อนโอเค
แล้วก็น้ำเปรี้ยวด้วย
ไปไปลุยกัน ไปดูกันนะคะ
ไป
ไป นี่มากับพี่มิวนะคะ แล้วก็พี่เสือนะคะ มาเก็บตลาดรอบค่ำนะคะ ลุ้นๆฝนจะตกกันด้วยนะคะ
โอ้
ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน
เร็วๆเลยเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว
มืดมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าน้องแอดมินจะได้อะไรบ้างนะคะ น้องมิวจะซื้ออะไรด้วย ดูดูดู เอ้า สองพี่น้อง เอ้า เอ้า ไม่เสร็จอีก เอ้า เอ้า วุ่นวุ่นกัน ไปค่ะ ไปเลาะกัน เอ้า ยังไม่เสร็จอีก
ทำแบบนี้ก็ได้
เข้ามาแล้วกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจชมคลิปให้ ห้า นาทีนะคะ ว่าเราจะไปซื้ออะไรกัน ไปดูอะไรกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ ไปดูกันเลย
ซื้อไก่
อะไรกันเนี่ย สองคนนี้
ตังไม่พอ
นี่ไง ไก่
ตังพอแล้วก็ซื้อได้
ซื้ออะไรนี่ไง ซื้อไก่นี่ไง ไม่กินเหรอไก่ เคเอฟซี
ถ้าตังถ้าตังซื้อแล้วถ้าตังพอแล้วก็ซื้ออันนั้นได้
ซื้ออะไร
ซื้อของเล่น
เออ แต่ตังค์ไม่พอซื้อไก่ก่อน
ซื้อไก่กบ
อ่ะไปซื้อไก่กับพี่มิวนี่นี่นี่
จะเอาอะไรมีตังอยู่ยี่สิบห้าบาทจะซื้ออะไรได้เนี่ย
กินอะไร เฟรนช์ฟราย
หนูอยากกินลูกชิ้น
โอเคงั้นซื้อลูกชิ้น
โอเค รอไปถึงร้านลูกชิ้นก่อน
อยากดู
พี่มิวก็เอาพอกินพอ เดี๋ยวกินไม่หมด
วันนี้เรากินข้าวอะไรนะ
กินข้าวกับป่นปลาทู
ไปประจำ
พายไว้ในลูกกระเป๋าน่ะ เขาไม่ได้ถือพายไว้ เวลาซื้อก็
สะพายดีๆใส่คล้องคอไว้
มาเวลา เวลาซื้อก็ค่อยล้วง เออ นั่นแหละ สะพายดีๆ เอาทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะ
มันเอียงอ่ะ
<laughs>
อยากถือแบบเนี้ย
อ่ะ ตังนี่
เท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบบาท ไป
แม่ซื้อน้ำด้วยมายี่สิบ
นาน หมดไปแล้วหกสิบบาท
มิน
เอาอันไหนลูกชิ้นน่ะ มีอะไรบ้าง
ที่มีสอดไส้เหรอมีไส้ใช่ไหม
ไหน เอาไส้
สีขาวนะ
สีฟ้าแล้วก็สีม่วง
เออ เอา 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 สองอย่าง
แล้วอันไหนต่ออุ้ย
เอามาให้พี่เขานี่
ต้องว่ากี่อันตกลงอ่ะ
จิ้มไหมคะ เอ้ยมันมีน้ำจิ้มหวานไหมคะมีน้ำจิ้มหวาน
ซื้อแล้วต้องกินนะ
อันนี้ไม่เผ็ดเท่าไหร่
ไม่ของ ของน้องไม่เอาน้ำจิ้มหรอก น้องไม่เอาน้ำจิ้ม
เอาอย่างอื่นไหมอ่ะ
กินเยอะจังเลยอ่ะ
เอาอะไรบ้าง
เอาอีกไหม
เอาสองอันนั่นแหละ จ่ายตังค์
บอกเนิ่นๆนะ
เอาอันนี้
แค่ละบาท
ไม่เอาหรอกหนูเคี้ยวไม่ได้ เอาตังค์จ่าย
มันไม้ใหญ่มันไม้ใหญ่กินไม่หมดหรอก
มินเอาจ่ายตังค์ก่อนลูก
อัดไหมหรือว่าเอาอะไรอีก
จ่ายตังค์ค่ะ มีตังค์ก็จ่ายตังค์ สิบบาทค่ะสิบบาท
เหรียญใหญ่ๆทองๆอ่ะมิน
เอาเร็วๆ จ่ายตังค์ จ่ายตังค์ จ่ายตังค์ค่ะ สิบบาท โอเค
เสียดายเหรอฮะ
ไป เก็บกระเป๋ารูดซิป ไป อยากกินอันนี้ ขายยังไงคะนี่
อันนี้ยอดอะไร
ยอดไอ้นี่ไง ยอดหมักบุบบักบวบหมักบวบหมักบวบ
กลับก่อนนะ ฉันมีความรู้สึก
เอาไปแกง
ฉันมีความรู้สึกว่าฝนจะตก
ยอดบวบ เอาสองอันจ้า ยอดบวบ มีอะไรอีก เดินไปเลาะไป เลาะไปเลาะไปเลย กินไหมตูดไก่ทอด อุ้ยเห็ดเพาะ
เฮ้ยทำไมถูกอ่ะ มันเป็นเห็ดเพาะอะไรอ่ะ
ร้อยเดียว
แต่ก่อนเปอร์เซ็นต์แก่หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อ่อนนะหกสิบที่เหลือติดแก่
อืม
ถ้าอ่อนแปดสิบนะโลละสามร้อยห้าสิบ มันเป็นเปอร์เซ็นต์ของเห็ด
อ๋อเป็นเปอร์เซ็นต์ของ
ฮะ ไปเดินไปเลี้ยวไป
อุ้ยเงินไม่พอมี
ไม่พอลูกเงินหมดแล้ว ไปเดินไปซื้อของกินดีกว่า เออ ถ้าแม่ให้ตังค์มาอีกก็ซื้อได้ แต่ถ้าแม่ให้ตังค์มาน้อยก็ซื้อไม่ได้ หอม
คราวที่แล้วก็ซื้อแต่จำไม่ได้ว่าไปวางไว้
จริงเหรอ
เออ ซื้อแล้วก็ซื้ออีก
ถั่วต้ม
ถั่ว ถั่วยังไม่ต้ม
นี่พี่เสือ อะไรเนาะอะไรเนาะ
พูดเรื่องสายไหม
พูดเรื่องอะไรก่อน
กินพยักหน้าไหม
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นยี่สิบ
พอตัง
กับกุ้ง
ตังพอไหมเอาตังมาดูก่อน
ยี่สิบจ้า
เหลือตังค์เท่าไหร่
ไม่พอถ้าถ้า
จะกินไข่ตุ๋นเหลือตังค์กี่บาท
ไม่ไม่พอเดี๋ยวป้าปูออกให้จะกินจริงเหรอ เอาไปชี้เอาดูแล้วจะป้าปูจะเพิ่มตังค์ให้
ร้อนเลยลูกเอาตัวไหนเอากุ้งหรือเอาปูอัด
ไปชี้ดูสิ อ้าวเขาจะซื้ออีกหนึ่งอย่างนะคะเขาจะซื้อตังเหลือเท่าไหร่ ไหนไหนให้ลุงเสือดูให้ลุงเสือดูโอเคไปไปชี้ไปชี้ ไปชี้จะเอาตัวไหนเอาสีเอาตัวไหน เอาปูอัดกับกุ้งเหรอ โอ้ มาตังให้ป้าปูมา อะไร อันนี้เอานี้ไปจ่ายนี่ อันนี้ไปจ่ายแม่ค้า เดี๋ยวให้แม่ค้าใส่ถุงให้ก่อน
นะลูกนะช้อนช้อนอยู่ไหนช้อนมีแล้ว แป๊บนึงนะระวังร้อนลูก
ไปงั้นเราก็เดินทางกลับนะคะ เราก็ซื้อเป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว น้องแอดมินก็ได้ไข่ตุ๋นลูกชิ้น เป็นอันที่เรียบร้อย ฝนก็จะมาแล้วนะคะ อะไรอ่ะ เออเพลงเพลงน้องแอดมินเอง เพลงน้องแอดมินไง โอ้ท้องฟ้าไหม โอ้โหท้องฟ้า น้ำตาไหลเหมือนตาลฟ้า เบา มันเป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบ่เธอเป็นคนทักตั้ง <laughs> โอ้ยเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ